เรามาฝึกเพลง Superstition ของ Stevie Wonder กัน เพลงนี้มันก็จะเป็นแนวแบบฟังก์หน่อยนะครับ เป็นแนวฟังก์เสียงคีย์บอร์ดที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นเสียง funk clav นะครับ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ อ่า เพลงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในคีย์ E flat blues นะครับ ก็จะเป็น ริมที่เราใช้เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นริมดำเนาะ เนี่ย นะครับ สไตล์ฟังก์เนี่ยถ้าเล่นด้วยคีย์บอร์ดแล้วก็ใช้ sound funk clav เนี่ยมันก็จะเป็นการ tapping เนี่ย ให้เราฝึกแบบมือซ้ายมือขวานะครับมือซ้ายมือซ้ายมันจะเป็นเบสมือขวามันก็จะเป็นเหมือนแบบ feel เหมือนเล่นกีตาร์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือคีย์บอร์ดมันจะเป็นการ tap นะครับ โอเคงั้นเรามาลองฝึก rhythm กันเลยครับอ่ะ rhythm ของเบสมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับ นะครับอ่าถ้าเราเล่นเร็วๆก็จะเป็น อ่าโอเคนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับมือขวาจะเล่นอะไรมือขวามันจะเป็นการ tap คอร์ด yeah นะครับเราก็จะผสมกันด้วยการเล่นสองมือแบบนี้ อ่านะครับแต่ลองเสียงเบสนี่มันจะเพราะไหม โอ้โหโคตรมันนะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวลองไปซ้อมกันนะครับไปลองดูนะครับถ้าใส่กับจังหวะกลองจะเป็นยังไงนะครับ one two one two three อ่ะยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเย้